สวัสดีค่ะ อ่ะ วันอันนี้นะคะ ก็จะเป็นบทที่สองที่เราจะมาเจอกันเนาะ อ่ะ บทที่สองเป็นสระอนะคะ ออกเสียงว่าอนะคะ อ่ะ ตัวแรกเราผันเสียงเนาะ อ้อ อ อ อ้อ อ อ แบบนี้นะคะ อ่ะ เหมือนกันเลยนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่านะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราไปเจอสระอ นะคะ ที่เป็นสระอายาวนะคะ อายาว เราต้องใส่มีพยัญชนะหกตัวใช่ไหม เราจำได้แล้วใช่ไหมคะ ครูไม่ ครูไม่ทบทวนนะคะ ถ้าเป็นสระอนะคะ อ อ อ ตัวนี้นะคะ เราเป็นสระอายาวนะคะ ถ้าเป็นสระอายาว เวลาเราเขียนเนาะ อ่า ใส่อันนี้นะคะ สระอายาวนะคะ ตัวต่อมานะ อ่ะ เวลาเราใส่อย่างนี้นะ อ้อ อ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนน้ำพุแบบนี้นะคะ อ ต่อไปนะคะ โอ้ ขอโทษ อ่ะ อ้อ อ อ่า อ เป็นแบบนี้นะคะ อ่า อ นะคะ อ ก็จะเป็น เป็นน้ำพุเนาะ อ่า สระอาน้ำพุแบบนี้นะคะ อ่า ใส่สำหรับอายาว อ่า ต่อต่อมานะคะ ตัวนี้นะคะ ออกเสียงอเหมือนกัน อ นะคะ แต่ตัวนี้จะไม่มีอ้อนะคะ อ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  แบบนี้นะคะ อันนี้เป็นสระพิเศษนะคะ ถ้าเห็นตัวนี้แล้วให้ออกเสียงอ หรือออกเสียงเป็นอได้เลย โอเคไหมคะ อ่า เรามาลองผันเสียงดูซิ เรามาผันเสียงด้วยกัน เรามาสะกดด้วยกันดูนะคะ ตัวนี้อ่าออกเสียงว่าอะไรลูก ตะใส่สระอเอาไป อ่านว่าอะไรลูก ต้อนะคะ ต้อตัวนี้นะคะ แปลว่า ดอก อ่า ดอกนะคะ อ่า กีฬาอะไรบ้างที่เราเดาะได้บ้างนะคะ เช่น ตะกร้อเนาะ อ่า อ่า ต่อไปนะคะ ซอบนะคะ ออกเสียงซอบ เหมือนซอฟนะคะ ซอฟต์แวร์นะคะ ซอบนะคะ ก็คือซอฟนะคะ อ่า แปลว่า อ่า เป็นคำทับศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ อ่า แปลว่าเบา โอเคไหมคะ อ่า ตัวต่อมา ตะใส่สระอเนาะ ตอนะคะ ตะอ้อตอนะคะ แปลว่ากุญแจ อ่า กุญแจ อย่าลืมเขียนลงไปในหนังสือของตัวเองนะคะ ตอตัวนี้แปลว่ากุญแจ อ่าต่อมายะออยอนะคะ ตัวนี้จะไม่มีความหมายที่ตรงตัวนะคะ แต่ว่าเป็นกิริยาท่าทางเวลาเราอ่าให้นะคะ เป็นการเป็นเหมือนเป็นเหมือนความหมายโดยการเวลาเราเราให้นะคะ เป็นการให้สิ่งของอ่าสิ่งของ แล้วก็พูดคำนี้นะคะคำนี้นะคะ เป็นเหมือนกับอ่ะอืมอืมอ่ะอ่ะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเชิญค่ะอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นการอ่าเราให้ของนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้มีความหมายโดยตรงตัวโอเคไหมคะอ่ะต่อมานะคะ ออกเสียงเป็นอนะคะอนะตัวนี้ออกเสียงอใช่ไหมลูกอ่าอเนาะอ่าตัวต่อมาซะอซอซอตัวนี้แปลว่าอะไรนะซอแปลว่าอารมณ์เร่าร้อนอารมณ์เร่าอ่าเร่าร้อนอ่าโอเคต่อไปยะอ ยอนะคะยอยอนะคะยอตัวนี้เป็นชนชาติหนึ่งชนชาตินะคะหนึ่งของพม่าเรียกว่ายอนะคะอ่าปากกากยอเหมือนบ้านเรานะคะปากกากยออย่างเงี้ยอ่ายอตัวนี้นะอ่าตัวต่อมาตะอต่อนะคะแปลว่าป่านะคะเปียอเปียแปลว่าอะไรนะครูเคยพูดแล้วแปลว่าพูดอ่าโอเคอย่าลืมเขียนในหนังสือด้วยนะเขียนใส่ในหนังสือด้วยนะคะอ่าต่อมานะคะอนะคะออกเสียงอเนาะอนะคะอะออแปลว่าอะไรอ่าอตัวนี้แปลว่าร้องออนะคะออ่าต่อไปจ้าอจอจอตัวนี้แปลว่าข้ามอ่าแปลว่าข้ามอ่าแปลว่ากว่าหรือแปลว่าโด่งดังก็ได้นะคะโด่งดังอ่าต่อมาคะอคอคอตัวนี้แปลว่าแปลว่าอะไรนะแปลว่าเรียกค่ะแปลว่าเรียกเนาะออกเสียงด้วยนะคะออกเสียงไปด้วยกันกับครูนะคะต่อไปละนะคะละอหล่อหล่อตัวนี้นะคะแปลว่าพายนะพายใช้กับพายเรือเนาะอ่าต่อมานะคะอ่าตัวต่อมานะคะเรามาเราออกเสียงคำศัพท์ดูนะอ่า ตะยอนะคะอ่าอันแรกตะยอ ออกเสียงทีค่ะตะยอแปลว่าไวโอลีน อ่า ต่อไปตะอ้อตอ ตะอ้อตอ อีกทีค่ะตอ อีกทีนะคะตอกุญแจต่อมา ที่ครูเคยบอกนะคะ อซาตี อซาตีนะคะอีกทีค่ะอ ซาตีแปลว่าน้อยหน่าอ่าต่อมา อ นะคะอนะคะตัวนี้อแปลว่าอ่าร้องนะคะเล นะคะเลออกเสียงมีลมด้วยนะเล หล่อนะคะหาโทด้วยนะครูลืมนะคะอ่าใส่หาโทให้ครูด้วยนะคะเล หล่อนะคะแปลว่าพายเรือนะพายเรือ อ่าต่อมากะอ กอนะคะกออีกทีค่ะกอกาวนะคะ อ่า ต่อมานะคะแล ตอ แล ตอแปลว่าชาวนานะคะ ต่อมานะคะ กะซา กะซาแปลว่าเล่นอ่าออกเสียงไปด้วยนะคะ คอ คอ แปลว่าเรียก อ่าอีกทีอ่าตัวต่อไปนะคะ เยโช เยโช อาบน้ำอ่าโอเคไหมคะอ่า อันนี้ให้นักเรียนผันเสียงไปพร้อมกับครูนะคะผันเสียงไปพร้อมกับครูนะคะ อ่าไม่มีความหมายนะแต่ครูอยากให้หนูผันไปกับเสียงไปกับพร้อมครูนะคะ ย่อ ยอยอ ยอยอย่อ ยอย่อยออ่า ผันได้ไหมผันได้ไหมคะลองผันดูนะ อ่า ให้หนูเขียนกำกับแบบนี้นะคะ สระอ สระอ อนะคะออันนี้อแบบนี้นะคะแล้วก็พยัญชนะใส่เข้าไปนะคะพยัญชนะใส่เข้าไปพยัญชนะใส่เข้าไปแล้วก็ลองหัดอ่านโอเคไหมลูกอ่าหัดอ่านเลยนะคะ อ่าตัวต่อมานะคะอ่า อ่า ให้ทำนะคะให้ทำแบบฝึกหัดนะอ่าในหน้าที่ สองนะคะในหน้านั้นนะอ่ะ โอเคไหมคะให้ลองหัดอ่านนะคะอ่านคำนี้นะคะอ่านแล้วอ่านหรือยังนะคะมีแบบฝึกหัดด้วยให้หนูจับคู่นะคะให้หนูจับคู่อ่ะให้เรียบร้อยนะคะ อ่า มาอีกอันนึงนะคะ อ่ะ พัสสา พัสสาตัวนี้นะคะ อ่า เดี๋ยว ครูอ่านให้นะคะ แล้วก็หัดอ่านด้วยนะ อ่านมา อ่านมาบันทึกเสียงมา อ่าน อ่านมาให้ครูฟังด้วยนะคะ อ่ะ มิบะสยา อีกทีนะคะ มิบะสยา อ่า แปลว่าพ่อแม่ พ่อแม่ แล้วก็ครูนะคะ อมูอมอ นะคะ อมูอมอ นะคะ อมูอมอ แปลว่า เมา นะคะ มึนเมา เหนื่อยอ่อนนะคะ พ่อแม่เหนื่อย พ่อแม่ครูอาจารย์นะคะ อ่า มึนเมาและเหนื่อยอ่อนเนาะ พอ ตะหา นะคะ อ่า แปลว่าสหายนะคะ เพื่อนสหายนะคะ มาต่อตะสะ อีกทีนะคะ พอตะหา มาต่อตะสะ อ่า แปลว่า อ่า เกิดอุบัติเหตุนะคะ มาต่อตะสะ ตัวนี้แปลว่าอุบัติเหตุนะ อุบัติเหตุนะคะ อ่า มา บาเซตอ มา บาเซตอ อ่า แปลว่าขอให้แข็งแรง เนปอ ละปอ เนปอ ละปอ นะคะ แปลว่า อ่า อยู่ อ่า อยู่ข้างบนนั้นนะคะ อยู่บนนั้นนะคะ สวยงามนะคะ เนปอ ละปอ เนาะ ต่อมา มาเซตอ มาเซตอ นะคะ ลอบะดอตะ อีกทีนะคะ ลอบะดอตะ นะคะ อ่า เข้มแข็งแข็งแรงนะคะ อารมณ์ยาว โกรธนะคะ อ่า ไม่โกรธนะลูกนะ อ่า ต่อไป ซีมีปูซอ ซีมีปูซอ นะคะ อ่า บูชา ไฟ นะคะ คาก็ ทาบา นะคะ อ่า รักษาไว้นะคะ เหมือนดั่งความขมนะคะ รักษาให้ได้เหมือน อ่า รักษาความขมนะคะ รักษาไว้ให้เหมือนความขมนะคะ ตาดุคอ ตาดุคอ แปลว่า อ่า เรียก อ่า คือสาธุนั่นแหละค่ะ ตาดุคือสาธุนะ สาธุ กอสอปอ กะพลา กสปกะพลาอ่ะต่อไปนะคะจะแปลว่า บนถ้วยรางวัลที่อ่าบนพรมที่อยู่ถ้วยมีถ้วยรางวัลนะคะถ้วยรางวัลจากการอ่า อ่าบนพรมนะคะถ้วยรางวัลบนพรมอ่าแบบนี้นะคะอ่ามีแบบฝึกหัดเนาะแบบฝึกหัดตัวสุดท้ายมีแบบฝึกหัดนะคะอ่าเขาถามว่า ในแบบฝึกหัดนะเขาถามว่าดีฮาบาแล ดีฮาบาแลดีฮาดีก็คือดีฮาก็คือสิ่งนี้อ่าสิ่งนี้นะลูกนะบาแลก็คืออะไรเขาถามว่าสิ่งนี้คืออะไรอ่ะครูมีทำอ่ะครูมีรูปมาให้เนาะในนี้นี่ครูมีรูปมาให้อันนี้หนูเห็นเป็นอะไรลูกเป็นกุญแจใช่ไหมคะครูถามว่าดีฮาบาแลก็คือ กุญแจเนาะก็เวลาตอบนะคะดีฮาตออันนี้ก็คือกุญแจ สิ่งนี้ กุญแจ อ่า อ่า สิ่งนี้นะคะสิ่งนี้ก็คือกุญแจคำลงท้ายประโยคต้องตามด้วยคำว่าบ่าโอเคไหมคะสิ่งนี้คือกุญแจ อ่าในแบบฝึกหัดเนาะครูไม่ได้เอาใส่รูปให้แต่ครูเขียนคำศัพท์ให้นะคะตะยอแปลว่าอะไรนะลูก ตะยอแปลว่าอะไร อ่าตะยอแปลว่าอะไรคะแปลว่าไวโอลินเนาะไวโอลิน อ่ากอกอตัวนี้แปลว่ากาว ตอแปลว่ากุญแจใช่ไหมคะเลตอนะคะแปลว่าอะไรนะชาวนานะคะอสาตีแปลว่าน้อยนาน้อยนา อ่าน้อยนาเนาะน้อยนาอ่าถ้าหนูเห็นแล้วนะคะหนูเห็นแล้วหนูก็อ่าทำตามเลยนะคะอ่าครูเวลาตั้งคำถามเนาะครูก็ถามถามเหมือนอันนี้เลยครูเห็นอ่าคำแรกครูเห็นอ่าตะยอใช่ไหมเวลาเขียนคำตอบข้อหนึ่งเขียนคำถามนะเวลาเขียนนะอ่า ดีฮาบาแลก็เขียนคำว่าดีฮา บา แล อ่ะแบบนี้นะคะเขียนไปแล้วเนาะบรรทัดพออยู่แล้วนะคะข้างบนเนาะอ่ะเวลาตอบอ่ะหนึ่งแล้วอันนี้ถามแล้วเนาะต้องตอบนะคะก็บอกว่าดี ฮา ตะยอ บาแบบนี้อ่ะเปลี่ยนลืมแปลด้วยนะคะสิ่งนี้คืออะไรสิ่งนี้ คืออะ อ่าอะไรเวลาตอบก็คือสิ่ง นี้ คือ ไวโอลิน อ่า โอเคไหมคะ อ่า ในแบบฝึกหัด สอง ชั่วโมงเนาะ อ่า แบบฝึกหัดอันต่อมา ครูถามว่า ดีฮาแบตูแล อ่า ดีฮา ดีฮาก็คืออะไรลูก สิ่งนี้ใช่ไหม สิ่งนี้ อ่า ต่อไปแบตูแล แปลว่า ใคร อ่า แบตูแล แปลว่าใคร อ่า ต่อมาเขาถามเนาะ เขาถามว่า อ่า เขาถามว่าแบตูแลให้ไป อ่า ให้นี้นะ อ่า เวลาเราตอบก็ใส่ชื่อคนลงไป ชื่อใครก็ได้ อ่า แล้วก็ตามด้วยคำลงท้ายก็คือคำว่าบ่า อ่า ดูในรูปร่าง ดูในโครงสร้างประโยคนะ ดูในตัวอย่างประโยค ครูถามว่า ดีฮาแบตู ดีฮาก็คือ คนนี้ คนนี้หรือสิ่งนี้นะคะ คนนี้แบตูแลคือใคร อ่ะ ครูถามว่าคนนี้ใคร เวลาตอบก็ตอบชื่อเขาเลย เอ เอ แล้วก็ตามด้วยคำว่าบ่า โอเคไหมคะ อ่ะ คราวนี้นะคะ ให้ไปถามเพื่อน ห้า คนในห้อง ก็ครบพอดี เพื่อนเรามีกันทั้งหมดมีกัน หก คนใช่ไหมคะ ก็ให้ไปทำพอดีนะ อ่ะ เพื่อนเรามี ห้า คน หก คนกับตัวเรานะคะ ตัวเราไม่ต้องใส่ไปใส่เพื่อนอีก ห้า คน โอเคไหมคะ อ่ะ มีอะไรถามได้นะคะ ไม่ ถ้าไม่เข้าใจยังไงก็กลับเข้าไปดูใน อ่ะ แบบในวิดีโอนะคะ ดูในวิดีโอนะ แล้วจะเข้าใจ ขอให้โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ